สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับโอ้ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณก่อนนะครับแฟนคลับ ส่งอันเครื่องตุ๋นยาจีนมาให้นะครับ โอ้ขอบคุณหลายๆเรากำลังเอามาจัดเมนูวันนี้นะครับ วันนี้ไปแบ่งให้ป่าจงหมดเลย วันนี้เสียงปู่ว่า น้องปู่เชียงรายจังหวัดยังไงเหรอเนี่ย
ตุ๋นตุ๋นไก่
ตุ๋นไก่เนาะ
ตุ๋นยาจีน
เออตุ๋นยาจีนนะครับเป็นไก่กระดูกดำนะครับ
ไก่กระดูกดำ
ไก่ดำตุ๋นยาจีน
ไก่ดำ โอ้โห ขอบคุณนักๆนะครับ จัดเหี่ยเมนูหนึ่งนะครับ นี่เป็นทรงลูก อ่าน่าจะเป็นไต้หวันนะครับ เออถ้าแม่งก็ขอสมมาเอาไปเดินนะครับเนื้อตาพวกนี้เริ่มจะลายแล้วครับขำละ <laughs> ไต้หวันเออน่าจะเป็นนะครับขอบคุณจะนักนะครับ นี่แฟนคลับผมก็ส่งมาเฮ้อนะครับ
หลานยังก็ไต้หวันเหมือนกันนะ
ลูก อย่างก็ ชลบุรีก็หาแมงก็ครับเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆนะครับ ก้าละปูนนะครับส่งมาให้ ปลาทูซึ่งหลายอย่างอยู่นะครับแต่ว่าผมได้เอามาตัว วันนี้เขาจะตุ๋นของหม้อนี่เลยกะ
ครับ
เนี่ย
มันต้มมันอะต้มมือหน่อยปล่อยมัน
นี่แหละ เอาเครื่องใส่เลยกะ
ครับ
นั่นเราเปิดเอาใส่ในถุงไงอ่ะ
ตอนนี้ใส่ถุงเนี่ยเพราะมันเป็นผง
อ๋อ
เดี๋ยวมันจะกุย
แต่ ก็นึกว่ากันชื่อนี่
เดี๋ยวมันจะ เดี๋ยวมันจะกิดมาใต้
แตกตึงเนี่ย เออนี่เป็นเครื่องมักเครื่องนั้น ของเปิ่นเนาะ
เครื่องของเปิ้ล
ตุ๋นยาจีน อืมนี่นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับแฟนคลับส่งมาให้ ส่งให้ทีมงานเมียนายบ่ครับนะคนว่านะ <laughs> อันนี้นะครับสพวิเชียงรุ้งนะครับ
อาบน้ำอาบน้ำก็มันอาบน้ำก็ไป
ทีมงานเมียนาย
เดี๋ยวจะ
<laughs> นะครับ
อาบอาบอาบให้ก่อน
ข้าวโพดไม่หอม ก่อนก่อน
ตัวอยู่บนเฮือนอยู่นะปุ่
มันต้องใส่อย่างอี้แหละ
ครับ
นพักป้อมอยู่หันบ้านนู้น
มันได้ต้มน้ำก่อนกะ
มันต้องต้มน้ำก่อนมัน
น่ะวะ
ใส่อยู่
ต้มก่อน
ล่ะ
เห็นนะ
ไปถามอาเจ๊กนะเจ้า
หวานเนาะ
ถามแล้วกะ
หันหันบ้านหัวผลที่มัน
ถามแล้วครับ
อ๋อ
สี่มันจะมุ่งนั่นนะ
ใส่เครื่องรอก่อน
เครื่องใส่เลย
ครับ
ป้อมกับมีหัน
อ๋อ
มีมีอันนี้มีของในพันที่มัน
ส่วนมากก็เป็น คนคนตั้งจีนนะครับคนจะชอบ
จาก
ต้นหอมอยู่ในบนเฮิร์นเนาะ
กินตุน
ฮะ
ต้นหอมก็มีบนเฮิร์นเนาะถึงเด็ดเอามาให้นั่น
อ๋อ
อืม
เหลือผมจักสักอย่าง
ยกขึ้นมานั่น
เครื่อง
วันนี้จะไปทิ้งความไปซื้อ
อย่างพวกหมูเนาะเขาก็รู้จักเนาะ
อ๋อในตู้เย็นนี่
จักจำชื่อไม่ได้
แต่
เจ้ามุจ้า
อืม น้ำใส่สักสองขวดป่ะ เนาะ คือมันตุ๋นนะเนาะ ยามันออกโอ้นี่นะครับสดน้ำร้อนๆกับยาฆ่าเชื้อ <laughs> กดเปิดวางเออเลยแล้วนี่มา เดี๋ยว บุญน้ำพริกกับมาเนาะ อืมมันนี่มีหลายเมนูนะครับ เอามากับรถไปห้องเลยไปก่อนช่วยกันเนี่ยไป เดี๋ยวจ้า เอาเครื่องเป็นห้องเลย
ในห้องมันก็ยังใส่ยังขวายเนาะก่อน
อืมเข้าใจไอ้กะ ไอ้ว่าน้ำน้อยไปกะ
ไปแล้วครับเดี๋ยวก็ใส่น้ำครับขึ้นก่อน
แต่อ๋อเดี๋ยวไปพองปุ่นเนอร์ครับ
ลงหม้อละ
ว่ามาได้สักบึกเลยครับนี่
ฮะ
ยังเนี่ย
ใส่มาแล้วสองแล้ว สองขวดแล้ว
<laughs> สวงล่ะ ใส่เจ้าละกะ ดูเออ เวลาตุ๋นธรรมดาไปต้องเอาน้ำท่วมหน่อยเนาะ โอ้มันดึงลอยกะ
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวเรายามันจมกันเดี๋ยวมันยามันเอาขึ้น
อ๋อนี่นะครับต้องเอาฝาหม้อปิดไว้กะอ่ะ
เดี๋ยวออกเหลืองแล้ว
อืม
น้ำเหลืองแล้ว
อืมเป็นยายายาสปะยายาจีนนะครับนี่ โอ้ ขอบคุณนักๆนะครับแฟนคลับ เออฝากบอกแขมกำนะครับแฟนคลับที่ โอนเงินเข้ามาแล้วนะครับสั่งจองเสื้อบางท่านก็ลืมส่งสลิปมานะครับขอให้ส่งมาตัวนะครับ เดี๋ยวมันจะงงกันนะครับ ขอบคุณจะนักนะครับเดี๋ยว อ่าส่ง ส่งวัน วันพฤหัสนะครับทยอยส่งนะครับบางคนที่ว่ายังโอ้ยังมามาได้เตือก็ก็รอกันบางคนก็สั่งมาที่หลังของสั่งเสื้อบัตรตันนะครับ แต่ได้ทุกคนนะครับที่สั่งมา อืม เออแม่นมาแม่นหมูเนอร์ครับไผ่หู้สูตรก็แนะนำผมกำนะครับ <laughs>
เองแล้ว
เออเดี๋ยวฝาหม้อปิดไว้ มันต้องซดน้ำตอนจิ้มวะเนาะมันถึงจะเข้าถ่านะครับ
คนอยากมาจักว่ะ
โอ้นี่เขา
ไปทำหมอ
ตุ๋นไว้
อยากมาจักมาเสร็จว่ะ
สัก เกือบชั่วโมงแล้วนะครับมาเปิดดู
ดีครับลูกพี่
มันต้องโกนมันล่ะ ฮะปู่
นะครับ
มันต้องโกนล่ะ
ประมาณสักเอาสักดีเอาสักสองชั่วโมงครับ
มัน
ยามันออกแต่
มันต้องโกนล่ะ
ต้องคนมา
โอ
ปีนไก่ลงไป้เลย
รอสองชั่วโมง รอให้มันเปื่อยเนาะ
ยาจีนเนาะ
อ้าแต่มันหอมหอมขนาดสูตรยาจีนนี่นะ แต่อันถุงขาวๆนั่นก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกันชื่อหรือ
ยาจีนครับ
ก็ว่า ที่ฟ้องขึ้นมา
ถุงนั่นเป็นยาจีนมั้งครับ
ยาจีนเนาะดมมาแล้วเนาะ
ชื่อมันออกไปละ
แต่การชื่อมันมีแล้วอันน้อยๆ
ชื่อมันออกไปละ
โอ้มาเกยเนี่ยนะครับก็ส่งมาไปเถอะเอามาแนะนำเนาะ แฟนคลับส่งมาให้เอากระจัดให้น้อย นะครับโอ้ขอบคุณหลายๆนะครับแฟนคลับส่งมาให้
ผมไม่โต
ถ้าอยากได้อย่างจากเมืองไทยนะครับบอกนะครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเขาจะอัน
มาเสิร์ช
ส่งไปให้นะครับเป็นใจขนาด
น้ำมีมันกล้าได้กับไป
อ่านเนาะ
ชีวิตคน
อ่า บ้า
<laughs> เอาละอ่าน
ว่าอย่าง
ชีวิตคนบ้าละ
โอ้ สาไรขนาดนั้นนะครับ
คนบ้า
เออ
นมอด
น้องอด อะไรเลย FC ยังโง่เนาะ
เราอ่ะ เอานั่งนี่ได้ป่ะนั่งครับบ้าน
แต่ว่าชีวิตคนบ้านนมอดดีกว่า
มานั่งก่อนแล้วก็ไป
แต่ภาษาอังกฤษอ่านได้เนอะ <laughs> ดีธรรมดา
เดี๋ยวครับ
สุกละ
ฮะ
ได้ละแห้งละ
โอ้ตุ่นเท่านั้นนี่เลยกะ
ครับ ตุนเอายา
โอ้หอมหอม ต้องใส่ถ้วยสดน้ำมันฮ้อน
ได้กินเด้อ
หืม
คนจีนมันจะกินไก่เหรอ
ได้กินหนังไหมเออขนไหม
<laughs> เออ
คนจีนมันมันจะกิน
นี่นะ เออ
กินไก่เหรอ
มีคลิปดื้อพอ
เพิ่นเอาน้ำซุปกินอย่างเดียว
แต่
เดี๋ยวเขาหีบน้ำเอา
ไก่
นี่ได้แล้วนี่
ไก่เก็บไว้ในตู้เย็นไว้
ฮะ
ได้แล้วซุปแล้ว
นั่นไง
สุกแล้วแต่สุกในสุกอะ
แล้วยาออกหมดแล้ว
ไก่เปื่อยยังอ่ะ
ขอโทษไอ้
ฮะ
เปย
เปิดสุดๆเอานี่นะ
แต่มาโอ้ยไปจิ้มหมดนะครับ ไปหมดไก่ ไปไปจิ้มน้ำซุป ไก่พอ
โอ้จะเป็นลืมนี่
อ้าวน้องปู่จะอัน เอายา
เขาเร็วกว่าสุกแล้ว
ไก่ไว้ตีแหละ
ไก่ไว้ที
เนี่ย
โอ
หรือว่า
้
จะกินไหมเนาะ
<laughs> เครื่องหอมขนาด
จัดอะไร
โอ้ยานี่มันต้มกี่น้ำนี่
น้ำเดียวครับ
ฮะ
มันจะใจนักหรอ
จ๊ะ
เขาเอาน้ำหัวกินกับน้ำหัว อันนี้มันกินไปแล้ว เก็บเก็บไปสอนกินคนเดียว
อืม <laughs> โอ้เขาหมอเทด้วยกันนี่เลยครับมันจะหมอผมหน่อย
มันเป็นอย่างนี้นะ
ฮะเอาเครื่องใส่นี้ เครื่องใส่นี้ เดี๋ยวน้ำเทลงด้วยกัน มันจะได้หอมหน่อยก้า
มันจะห้อง
<laughs>
มันจะสีกอย่าง
แหละ
กินทายาห่อเอาเนื้อออกตัวนี่มันเนาะ
คนจีนมันจะมันจะกินเนื้อเหรอ มันจะกินกับน้ำซุป
ฮะ แต่
ไก่มันเก็บไว้เหีย
อ๋อโอ้น้ำซุปนะครับยาจีนนี่สุดยอดแต่แต่พอเถอะ
อันอันนั้นพวกนั้นไอ้ไอ้ นั่นน่ะเนาะตีนไก่เนาะมาใส่ได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวหัว
เออเนาะ
นะ
นี่เป็นนั้นตุ๋น
เออตุ๋น
ตีนไก่นะ
ตุ๋นไก่นะ
ซุปเปอร์
มันหอมเลยนะ
โอ้ย เอาละเดี๋ยวเขาจะมาจิ้มกันพอเออ
ยาชุดนี้ก่อน
เอาเทรวมกันได้นะนี่ แยกกันเหรอ
ตักยาก
ล่ะ
เดี๋ยวมันตักยาก
อืม
คนที่ว่าจะกินกันน้ำเนาะ
มันกินกันน้ำคนจีนมันกินกันน้ำ
แต่ นะไอ้วุฒิ น้องเหรอ น้องปู่เขา
น้องก้นจุนเนาะ
เล่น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 ตาซื้อหรอยา
กินก่อนกิน
เออเออจิ้มหรือจินยา
คนมันจิ้มไก่มันจิ้มน้ำ
เปิดให้กินยาแบบนี้ให้กินไก่นะไก่มันเอาไปเป็นเครื่องประดับบารมี
ขนาดจิ้มนี่ยังใส่ยาฆ่าเชื้อเลยย้อมแล้วเนาะ
หอมเครื่องยาจีนนะครับ
แต่จางเกลือก็น้องจางแน่กะ หืมมันจะกินจืดๆอีกอะ
ที่เพิ่นใส่นักนะครับ
แต่
จับละ
ได้
จับละครับ
เอาก่อน
มีไหนที่
ฮะ
ไอ้บุญอ่ะกินอ่ะ
มีคำอยู่ใกล้มั้ง
ดอกซอสก็ลงโอ้ยอยากจิ้มนี่ถนัด
จิ้มอย่างนี้
เปิดให้กินน้ำไก่มันไม่ได้เป็นเป็นเป็นแบ็คกราวด์นะไก่มันให้กิน
น้ำซุปก่อน <coughs> ก่อนจูน
ผูกจะเอาย้ำใส่ปี
<laughs> ก่อนจูนตาเสือจองเด้อ
เดี๋ยว
อ่ะยาฆ่าเชื้ออะไรกัน
ผูกมันจะเอาย้ำใส่ปี
ยอมแต่แต่ทีมงานเนี่ยกินยาจีนไหนใส่กับยาฆ่าเชื้อ
โอ้
ไอ้เราเอาตีนใส่ตัวกัน
อ่ะได้เลย
จะกินน้ำมันก่อน
เอาหัวน้ำแล้ว
เล้ง
เออไปเลย
จะได้เหมือนอย่างพลเหลือนี่มันจะได้ตั้งไหนไม่ไหนหมด ฮะ
หืม
จะเอาอย่าง
นะฮะ
เดี๋ยวอย่างไอ้
นี่ยาจีน
เดี๋ยวยาจีน
โอ้เปื่อยแต่เนาะ
กระดูกดำนี่
ลูกน้ำกาเนาะ
คนว่าไก่ดำตุ๋นยาจีนเอาไก่ขาวมาเนี่ยไปได้วะ
จิ้ม จิ้มให้น้อยกะ
ครับ อีกกับเนื้อมาให้น้อยเนาะ
ครับเจ้า
พอมันจะเข้ากับยาก่อน
ใส่
หนัง
อืม
ใส่พร้อม
กุนจูนพร้อมนี่กะ
<laughs> จะเสียเนื้ออีก <laughs> เสียข่างขนาดเนื้อคนนั่นน่ะ หนาวอีเปิงอยู่ แต่วันนี้ผมหนาวแหละใส่เสื้อสั้นกระดุมกระดำ
กูจะห้อนบึดนี่กะ บึดบึดจะรู้บุญห้องนอนเนี่ยพุ่นเถอะนะ
เหมาะ
บึดจะรู้บุญห้องนอนเนี่ยนะ
ฮะ หมดอ่ะ
มา
อ๋อครับ
บึดจะรู้บุญห้องนอนเนี่ยบึดนะ
น้องก้อนมาจิ้มเหรอปตปตกเกินไงมันเป็นโค้ดมันได้กินสักเดือนเด้อ
ยาจีนมันเขาก็ยาจีนมันเหมือนกันนะ
ค่ะโอ้ขอบคุณแฟนคลับนะครับส่งอัน
นี่ประชมเฮือ
เครื่องตุ๋นนะครับ เครื่องตุ๋นยาจีนมาฮื้อจิ้ม
ไต้หวันมุ่นนั่น
มียาจากครั้งเหมือนมาแต้วนั่นนี่เนาะเป็นนั่นเนาะ
อืมตาของแต่เลยนี่เขากับแบงฮื้อป่าจงเขาไปตัว อืม
จิ้มกันหน้ามันก็ได้ไง
หืม เปิ้งอ่ะ
นะ
เปิ้งอ่ะ
ไหนขาดหรือยัง
<laughs> แหละผมพลาดนะ
โอ้โห
เนี่ย โอ้
เดี๋ยวผมผ่านเซ็นเซอร์นะเนี่ยค่าเชื่อ
อืม ได้นะครับเพราะว่าอืมทีมงานชีวิตคนบ้านนอกเนี่ยต้อง มีอย่างสักน้อย
เดี๋ยวไหม
ล่างคอ <laughs> อย่าคัดเจื้อ
จิ้มหัวหน้ามันกันหม้อ
เออเออ
อือหือ
หืม
เบิกบนห้องยาเนี่ย
แต่
ค้างเหรอ
เหมาะ
เออ
เบิดนี่ เบิดนี่หูเรื่อง
<laughs> เออ การโคการคงค่ะอาเซิร์นเนาะ จะไปแต่การเอาจิ้มตอนจิ้มแล้วเหรอก่อน
ฮะ
การโคการโขงมาการเหนียวหมูเหมือนกัน
อืม โอ้
เบิดนี่หูเรื่องเบิดนะ
ไปแต่อัน โอ้
ไปเอาเอาเอาอย่างนี้กระเป๋า
ขี่รถเครื่องป้อมได้อะแต่ละคืนอ่ะ
เอาหน่อยอ่ะนะ
หาปิกอ่ะ
อืม หมอเนาะไก่เปื่อยดิ
แต่ อืมเข้าเครื่องเนาะ
จิ้มของคนเห็นว่าเธอนะ
หมอ
ตา มาก็
เปิ้งกันว่าตุนยาเนี่ย
ลองกันมา
จิ้มเห็นว่าเอียกินยา
ตุน
โอ้กินกะยา
อืม
แล้วเสร็จ
อืม
จองกดจุดแล้วอะ
เออเจาะแล้ว
เอาละครับเนาะ
ไปห้ามแย่ง
ครับตาจิ้มมาก่อน
เดี๋ยวแห้งก่อน
จิมแฟนครับส่งมาจากไอ้ประเทศไต้หวันเนาะ
ครับ
อ่า
ขอบคุณหลายๆตาเนาะ
มาต้มไก่กระดูกดำจากไต้หวันก็มาเจอใส่กระดูกดำใช่ไหม
ครับ ตุน <laughs> ตุนยาจีนเนาะ
นี่เป็นยาจีน โอ้ แซ่บหลาย
น่ะ
โอ้โห
<laughs> เน็ตเนาะ
สุดยอด
เอาไกลละไกลละไกลละ
น่ะ
อ่ะอ่ะกุจุนกุจุนกุจุน
โอ้ เออกะ
โด
อืม
ทำตักไอ้บุญจองแล้วนะ
อืม
เออเปื่อยขนาดนะ โอ้อายุยืนเนี่ยหมื่นหมื่นปีเด้อ
โอ้บุญเนาะ อยู่กับลูกหลานเหมือนๆเนาะ
<laughs> ครับแม่น
อืม สุดยอดผ่านครับ
เนาะ
ผ่าน
โอ้แต่ขอจิ้มกำเด้ออืม
เออ นี่จะส่งมา
เออ
มาหนักกันเนี้ย
ปู่จะให้นะครับซื้อไก่กระดูกดำมาอืมสุดยอดนะครับ
อ่า ลูกดำ
น่าเชื่อเห็นหน่อยกัน อ่า เบาๆนะครับเด้อ
บอกบอกบอกคนเดียวจะแค่ขอแล้วเนาะ
อืมหอม อืมถ้าแบบว่า มักเค็มนั่นก็ใส่น้ำปลาไว้หน่อยเนาะ
แม่
ใส่น้ำปลาไม่ได้ต้องใส่เกลืออย่างเดียว
น่ะ
ใส่น้ำปลาออกจะเป็นคาวครับ
อ๋อแหละ
แต่ว่า
อ่าผมมาห้ามใส่น้ำปลาเด็ดขาด
แล้วขอจิ้มไก่กำเด้อกระดูกดำนี่นะ
มันจะเป็นคาวไปเลย
คนจีนนี่มันชอบ จืด
เขา
แต่เป็นยา
มันยกเป็นกินยาเป็นยาเนาะ
เขาบั เขาบัตั้งไต้หวันเขาบักินไก่ ก็เขามาเจ๊น้ำเปล่าต้ม
อ๋อสมัครเป็นกระดูก
เขาเจ๊เบียร์ต้ม
เมโต
เอาแหละ
ไปอยู่มาแล้วก็ทนกินบัดได้เลยนะไก่อ่ะคมปัด
อ๋อ มันใช่เบียร์ต้มไง
ที่เบียร์ต้ม
มันก็เหมือนกับน้ำโคกนี่กะ
เดี๋ยวแต่หน้าเอาเอาเบียร์ต้มของไก่
เสียดายเบียร์เลยเขากินมาได้
ลองพอ
ขอเบี้ยเขาใส่ต้มเป็นน้ำมันนี่
เขาขม
เนี่ยต้มน้ำโคกไก่ต้มน้ำโคกเนี่ย
ในเมนูใหม่มั้ย
ไก่ต้มน้ำ
ยอดอืมทั้งนิ่มทั้ง
ไก่ต้ม
อ่า
หอมโอเค
น้ำโคก
เออ
ทำไมไม่เจอ
ผ่านครับ
อ่าแล้วที่ตาเสือเหรอ
อย่างนี้
กินแบบนี้ไก่ต้มน้ำปลาเนาะเขาเนี่ยได้นี่
ผมว่าทางไหนหมดแล้วเนี่ย
หืม
มีอย่างเออตับจากคนนั้นออก
ต้มกับน้ำปลากันกะ
ต้มบะเค็มกะ
หมดแล้วนี่
เก็บ
นี่คนไหน
ใส่
<laughs>
ไก่คนไหนไก่ดำเขียวมันจะตายไปเขาจะ
น้ำปลาเขาใส่อีนะ
มี
ฮื้อไหม
ฮะ
โอ้เสือสหาเครื่องในผมมีละ
บ่มีครับบ่มีครับ
อื
เบิ่งมันจ่ายอะเนาะ
ม
มันมันตาย
ถึงมันตายแท้
เออมันตายอ่องเนาะ
อืม <laughs> เออเนาะ
เออมันตายอ่องแต่มันมีข้างในเนาะ
ครับนี่ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแฟนคลับที่ส่งนะครับ
ข้างในมันมีนี่มันมีแต่โตมันน่ะ
ยาจีนมาฮื้อนะครับ ขอบคุณน้องปู่ด้วยเนอะ
ครับผม
ซื้อไก่ดำมาฮื้อตัวนะครับ
เออนั่นเหรออันกินนั่นยังนั่นนะพูดเอาเยิงเยิงบนบนน่ะ
โอเคนะครับทีมงานทุกคนอืม
บนมัน
ไก่เป็นโตแต่แต่มัน
คอยติดตาม
เออก่อน
มีข้างในมันมี
มันมายังไง
มาจากไหนนี่
ในอยู่เนาะ
อืมคอยติดตามนะครับเดี๋ยวเขาจะอัน
เออนั่นเป็นเนี่ยเจ้าย่าง
ไปออกล่าละนะครับตอนนี้เอาเบาๆก่อนนะครับ
มักแล้ว
ตัวว่านะลืมไป
ฝากกดไลค์กดแชร์น้องตาเนาะ
พวกนี้ออกหลานเนอะ
แล้วเขียวบอกไม่หูอย่าง
ครับ กด subscribe หรือกดติดตามนะครับ
ออกหลานแน่นอน
นี่มันนานไง
ชีวิตคนบ้านนอก ช่องชีวิตคนนอก FC ด้วยนะครับใครสั่งเสื้อ ก็โอนเงินมาเลยนะครับแล้ว ส่งสลิปมาให้ตัวเดี๋ยวจะงงนะครับ <laughs> เดี๋ยวว่ามาได้เสื้อ
มาขึ้นได้เสียแล้วครับ
แม่นเนาะ
ครับครับครับ
ด้วยศักดิ์ศรีเนาะตาเนาะ
มือไม่นายเนี่ยจัดขึ้นแน่
ครับเสื้อได้ทุกคนนะครับ
มันไม่ได้เสีย ทุกคนได้ของคนนะครับเนอะ
ครับมาสั่งมาโอนเงินมานะครับ
สม
ไอ้ป้ากันไหมนะครับคลิปหน้าออกล่าแน่นอน
สมสมสม แค่บึดปลาล็อกอันนี้ฮะบึดเด้งสองเด้อนี่ไง
อ่า นี่ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ